ขวัญใจสายนอนดึกนะครับสำหรับจุดนี้เลยนะฮะที่ใครอยากมามูตอนกลางคืนนะจุดนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับที่นี่วัดหัวลำโพงครับต้องบอกว่าเดินทางง่ายมากนะครับสามารถขึ้น เอ็ม อาร์ ที มาได้นะที่สถานีสามย่านนะฮะ จุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับของวัดหัวลำโพงแห่งนี้ก็ต้องจุดนี้เลยฮะกับการมาบูชาท้าวเวสสุวรรณครับเอ่อผมแอบได้ยินมาว่าจุดเนี้ยที่มาบนเนี่ย ก็คือมาขออะไรฮะ
ขอหวยค่ะ
มาขอหวยอ๋อโอเค จุดนี้คือจุดไหว้ไข่นะครับแอบได้ยินมาว่าองค์นี้ถูกเชิญมาจากวัดเจดีย์ด้วยที่นครนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็มีชื่อด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะชื่อองค์
องค์นี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อองค์ดำค่ะ
ชื่อองค์ดำนะฮะอ่าแล้วก็
เพราะเขาเป็นตัวสีดำ <chuckles> ส่วนมากก็ดังนะคะ
ดังหวยเหรอ
<chuckles>
แล้ว ดังหวยแล้วต้องถามว่าถ้าดังหวยเนี่ยที่จุดเนี้ยคนมา แก้บนกันบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
เหรอ
บางทีก็หวยออกสี่โมงใช่ไหมคะหกโมงเนี่ยทยอยมาแก้บนแล้วค่ะ
หวยออกสี่โมงหกโมงมาแก้บนแล้วองค์ประธานของจุดตรงนี้เนี่ยก็คือองค์หลวงพ่อทันใจใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จุดนี้เขามาขออะไรกันครับ
อ่าขอเรื่องสุขภาพค่ะ
ขอเรื่องสุขภาพ
แล้วก็มีการเรียนค่ะ
อ๋อการเรียนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววัดหัวลำโพงแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญใจของคนนอนดึกนะฮะที่อยากจะออกมามูกันนะฮะแล้วก็ถือว่ามีให้มูครบทุกด้านเลยนะฮะ